สวัสดีครับ คราวนี้มาว่ากันต่อ กันด้วยเรื่อง ที่เปลี่ยนกล่อง ECU ของไอ้ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ไอ้ 3.0 กล่องใบนี้ ที่ว่าติดอิโมคือต้องดึงปลั๊กไอ้ใต้คอพวงมาลัยออกนะทีนี้ส่งกล่องกลับไปให้เขาทำการแก้ไขแล้วทีนี้ติดเครื่องได้แล้วไฟ check engine ไม่โชว์แล้วเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับเนี่ยเครื่องยนต์ติดอยู่นะ ไฟ check engine ดับไปแล้วก็เหลือแค่ไฟแอร์แบ็กอย่างเดียวที่ว่ากล่องเขา แตกมาแล้วแล้วก็มันจะต้องไปทำข้อมูลในกล่องแอร์แบ็กต่างหาก เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมุดไปดูว่าผมได้เสียบปลั๊ก ที่ว่าถอดออกจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน อึบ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 มุดเข้าไปโฟกัสเห็นไหมเอ่ย นี่นะ นี่นะครับ ที่นิ้วผมชี้นี่เห็นไหมนี่นะเสียบกลับไปแล้วนะ โอเคนะ เป็นอันรู้เรื่องอึ๊บ <coughs> ออกมา นี่เลย ไฟ check engine ไม่โชว์สตาร์ทติดได้เดี๋ยวดับเครื่อง off กุญแจ ปั๊บ on กุญแจ นี่นะไฟ check engine ติดนะ สตาร์ท ดับ ก็เป็นอันว่า ส่งกล่องไปให้เขาแก้ไขเรื่องอิโมก็เขาแก้ไขได้แล้วทีนี้ไฟแอร์แบ็กมันก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอะนะ โอเคครับเป็นอันก็ยืนยันผลงาน ขอบคุณครับ ทีนี้ก็ ยืนยันว่า สามารถติดได้แล้วแล้วก็ ทางเจ้าของกล่องที่ขายมาให้เขาแก้ไขเรื่องระบบอีโมให้แล้วสามารถเสียบปลั๊ก ไอ้ ตัวนั้นกลับคืนไปได้แล้วก็ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมกัน ขอบคุณครับ